สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง รุ่งอรุณแห่งราชาปีศาจตอนที่หก ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ข้าน่าจะหลบออกไปตอนทุกคนออกจากห้อง หนีแป๊บ จึกโดนจับคอไว้แล้วนะครับ เจ้ากำลังจะไปไหนเสี่ยวหลาง เราน่าจะไปคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่เจ้าทำเมื่อกี้นะออฟฟิศข้าดีไหม ว่าแล้วเชียวเครือเครือโดนลากไปแล้วนะครับ ออฟฟิศจ๋า พูดมา ว่าข้าจะเรียกเจ้าว่าเสี่ยวหลางหรือว่าหมาป่าผู้เดียวดายดี ยั่วยวนเหลือเกิน ตัดเข้าประเด็นเลยได้ไหมครับ ฮุฮุ ถ้าเจ้าต้องการให้ช่วยในเรื่องปลุกสปิริตศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตระกูลหลิวพร้อมช่วยเหลือเสมอนะ เท่าที่รู้ๆมาไม่มีใครเลยที่ได้รับสปิริตดีๆเลยแม้แต่ในร้อยคน ก็ไม่มีแม้แต่สักคนที่ได้รับสปิริตที่แข็งแกร่ง แล้วตระกูลหลิวจะช่วยข้ายังไงล่ะ ตระกูลหลิวก็มีวิธีของตระกูลหลิวล่ะนะ ถ้าแค่ลองถามท่านดูเผื่อท่านจะต้องการมัน ใกล้โคตร จะเอานมยัดหน้าไปแล้วล่ะครับ skill ถอยหลังสองก้าวชวบชวบ <laughs> ตลกจริงพระเอก ให้เวลาผมไปคิดสักหน่อยนะครับขอรับบ๊ายบาย บ้านเสี่ยวหลาง ท่านป้า หากข้าได้รับสปิริตที่อ่อนแอข้าพอจะมีทางแข็งแกร่งขึ้นไหมครับ ก็มีทางอยู่ การอ้างสิทธิประเทศ แล้วจะต้องทำยังไงขอรับ โดยการขโมยสปิริตของคนอื่นน่ะ เอ๊ะ ขโมยสปิริตของคนอื่นเหรอ สวรรค์สร้างผู้คนด้วยสปิริตในธรรมชาติแต่ก็มีโอกาสที่ใครสักคนจะสามารถขโมยสปิริตของคนอื่นมาเพื่อเพิ่มพลังให้สปิริตของตน แต่วิธีนี้มันยากกว่าการขึ้นไปถึงสวรรค์อีกเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจแล้วครับท่านป้า ข้าจะไม่ทำอย่างนั้นแน่ รู้ยังว่าชิถูจางเทียนกลับมาแล้ว ฮิฮิ เสี่ยวหลางต้องพ่ายแพ้อีกรอบแน่ ครั้งที่แล้วข้าดูไม่ได้ ครั้งนี้ข้าจะไม่พลาด ปัญหามาอีกแล้ว อยู่ตรงนั้นครับท่านพี่ เจ้าเด็กกำพร้าไม่มีแม่คอยสั่งสอน และยังถูกเลี้ยงมาโดยหญิงพิการ พี่ข้ามาจัดการเจ้าแล้ว มาดูกันสิว่าจะหนีห่างจกตูดไหม ทำเป็น ทำเป็นเก่งอีกแล้วนะครับ ไอ้นั่น ฟิวไปอีก <laughs> โดนพระเอกซัดมีดเข้าหว่างขาอีกแล้วนะครับ อ่า เหมือนว่าเจ้าจะลืมเกี่ยวกับการพ่ายแพ้ในครั้งที่แล้วนะ ก็จบตอนที่หกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วก็